คิวอะไรเนี่ยสิบหกเหรอ คิวอะไรพี่
เช็คมันหายอันนี้สิบหกครับ
โอเคอ่ามาม่ารสหมูสับอ่าของดีประโยชน์เยอะอันนี้อ่ะไป อ่าอันนี้อะไรเก็บไว้อาการเป็นยังไงจ๊ะ
อ่าหนูปวดตามข้อยกแขนไม่ขึ้นแล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัว
อ๋อคืออยากจะรู้ว่ามันโดนอะไรมาหรือเปล่าเพราะว่าเราไปหาหมอแผนปัจจุบันแล้วไม่หาย
ใช่เพราะว่า ไม่หายเลย
อ่าเอาไว้ง่ายว่าหลับตาแล้วก็อย่าลืมตาเด็ดขาดนะอย่าฝืนถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมดูให้
วันนี้ถือว่ามาคุ้ม
ใครจะมาก็มาได้เลยนะครับไม่ต้องจองคิวนะครับมาได้เลย นะ ตอนนี้กำลังสร้างสำนักอยู่ครับเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ปีกว่า
อธิษฐานในสิ่งไม่ดีที่อยู่ในตัวนะครับ แดงออกมา
เอามาเลยมาเลย ไหนใกล้
ลงมืออย่าหลับอย่าลืมตานะหลับตานะครับ
มือหลับตาห้ามลืมเด็ดขาดทำจิตให้เป็นสมาธิ เวสะหูสะเวสออกมาออกมาที่เกาะแกะอยู่ในตัวอยู่ไหนออกมาไอ้ผีออกมามึงมาจากไหน ฮะมึงจะไปไม่ไป ฮะใครใช้มึงมาไอ้ผีเวสะหูสะเวสะหูสะเวสะหูสะออกไปที่มาเกาะแกะตามข้อตามตัวไปเวสะหูสะเวสะหูสะเวสะไปมึงมาจากไหนบอกไหม มึงมาจากไหน พูด เวสะมึงจะพูดไม่พูดไอ้ผีเหมือนกูตีมึงนะเวสะหูสะเวสะหูสะเวสะหูสะ สักขะหาวุฒทองสักขะหาวุฒทองเวสุวรรณวุฒทองเวสุวรรณวุฒทองสักขะหาวุฒทองโอมะวิวะพายเอาไว้สักขะหาวุฒทองสักขะหาวุฒทองไว้สักขะหาวุฒทองสักขะหาวุฒทองตกตักขะหาวุฒทองไปนะนี่มันเกาะแกะอยู่ในเนื้อในตัวมึงนะไปเฮ้ยเวสะหูสะไป ออกไม่ออกให้ผีไป ออกไปซะเวสะหูสะเวสะหูสะเวสะหูสะมาจากไหนมึงนะเวสะหูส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 ะไป เวสะหูสะเวสะหูสะค่อยๆประคองเคยแท้งไหมหรือว่าเคยลูกหลุดเลยไหมมานี่ใกล้ๆ เคยไหม อืมนะ
อ่ะลุกลุก
วิญญาณลูกมึงไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเพิ่งไหนหนู
อ้าวร้องไห้แล้วไอ้หนุ่มร้องไห้แล้ว
เอาร้องมาวิญญาณลูก
เอา
ลูกของมึงหรือเปล่าใช่ลูกมึงไหมหรือไม่ใช่เนี่ยลูกมึงกอดเขาก่อนเนี่ยลูกมึง
กอดเลยกอดเลยกอดเขาเลย
เออเนี่ยลูกพ่อเออกอดเขาเนี่ยเออลูกไอ้หนูเออกูไม่รู้แต่ลูกเขาถึงเกาะ
กอดเขาเลยเออคุยเลย นี่ขน เออกอดเลยกอดเลยเออ
บอกเขาว่าให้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 ลงเดินอย่ามาอย่าอย่ามาเกาะแม่เขา
บอกแม่เออ
วิญญาณลูก ได้บุญบ้างไหมถามนี่เออลูก
กอดเลยกอดเลยกอดแน่นๆเลยกอดแน่นๆเลยเออลูกเราเนี่ยลูกเรา
เออเนี่ยพ่อเนี่ยลูกมึงเลยที่หลุดเนี่ย เออลูกลูกลูกวิญญาณลูกมึงเลยเนี่ย
เออกอดเลยกอดเลยกอดเลย
ที่แท้งเนี่ย
เออนั่นแหละกอดเขาเลยแกนกอดแน่นๆเลยเออ
เอาว่า ได้กินบ้างไหมอะไรมึง
ไปลูกไป
ลูกกอดเออเอา
ถามเลย
ได้กินอะไรป่ะลูก
อะไรไหมเออ
หืม
อยากกินเลยไหมทำบุญให้
อยากกินอะไรไหม พ่อทำบุญไปให้
อืมเอาอะไรสั่งส่งสังฆทานอะไรก็ว่าไป
เออ อยากได้อะไรเปล่าอยากกินอะไรไหมหิวไหม
อยากได้อะไรไหมลูก เดี๋ยวพ่อกับแม่ทำบุญไปให้ อยากกินอะไรปะครับ
เป็นหญิงเป็นชายอะไรมึงถามได้เลยมึงถามมาเลยนะเฮียกับลูก
เออเป็นหญิงเป็นชายเออถามว่า
เป็นผู้หญิงผู้ชาย นะลูก เป็นผู้หญิงผู้ชายบอกพ่อดิ จะเอาอะไร
ร้องไห้เด็กน้อยนะเอาเป็นว่าบอกให้ลงเดินอย่ามาเกาะแม่นะไปหาหุ่นมาสักหุ่นหนึ่งให้เขาอยู่รู้ป่ะ
ครับ
เออ
ไปลูกไปลงเดินนะอย่ามาเกาะแม่นะ
แม่ปวดแม่เจ็บไปหาหมอไม่หายหรอก
แม่ปวดแม่ทรมานนะลูกนะ
รู้ไหมหนู คือคือเขาแท้งเองก็ทำแท้ง
แท้งเองครับ
แท้งเองใช่คือเขาอยากเกิดแต่ไม่ได้เกิดไงกี่คน
คนเดียวครับ
คนเดียวเออเขาอยู่แหละเออก็บอกเดี๋ยวถ้าเกิดได้วาระแล้วมากลับมาเกิดเป็นลูกพ่อลูกแม่ใหม่นะ
เออถ้าได้เวลาก็กลับมาเกิดเป็นลูกพ่อลูกแม่ใหม่นะ
นะบอกเขาเออบอกอย่ามาเกาะแม่นะแค่นั้นแหละ
อย่ามาเกาะแม่ลูกลงเดินนะแม่เจ็บปวดนะลูกนะ
เพราะกูดูแล้ววิญญาณนี้ไม่ใช่วิญญาณที่เลวร้ายไง คือวิญญาณที่แบบ ไม่เลวร้ายมันเด็กอ่ะ เออ
รักษาเป็นสองปีแล้วไม่หาย
กี่ปีนะ
ประมาณสองปีแล้วปวดตามข้อ
ไม่หายหรอกก็บอกเขาให้เขาลงเดินเออหรือไม่ก็หาหุ่นหาอะไรแต่บอกให้แนะนำก็ได้ เออลูกเองนั่นแหละลูกแท้ๆอะไรที่หลุดไปเองแท้งเองแหละเดี๋ยวถึงเวลาเราให้วาระให้มาเกิดใหม่แล้วกันไอ้หนูเอานี่มาเอามาแต้มทีดิ เดี๋ยวมึงจะได้กลับมาเกิดใหม่ทีไม่ใช่เอานี่พี่เอานี่มาแต้มให้ผม แม่ลูกพี่กูจะแต้มลูกพี่เอาทูบมาไอ้เหี้ยเอ้ย นะเอานะ ถึงวาระเวลายังท้องได้อยู่ใช่ไหม ก็กลับมาเกิดใหม่นะไอ้หนูนะน้ำดงน้ำแดงอะไรเอาไหมนมนมหืมไม่เอา ถ้าถึงเวลาวาระก็กลับมาเกิดใหม่นะรู้ป่ะเออไอ้หนูเป็นเด็กเลยมึงยีหอกหักพระแสงของเงา รู้ป่ะ รักพ่อรักแม่แต่ไม่ได้เกิดด้วยวาวะเคราะห์กรรมต่างๆนะเอา ไอ้หนู ยังอยู่กับพ่อกับแม่เนาะแต่ถ้าเกิดมึงคิดว่ามันหมดเคราะห์กรรมก็ไปเกิดก็ไปเกิดในในครรภ์นี้แหละเพราะเขายังมีวาระที่ยังมีลูกได้อยู่ ยังไม่แก่เกินไป <coughs> นะค่อยๆถอยไปนะแม่มันแย่เว้ย นะ แค่มาแสดงให้เห็นแค่นั้นเองว่า คือแค่กูเรียกมาว่ามันสาเหตุอะไรที่มันเจ็บที่มันปวดที่มันป่วยรู้ไหม เออมึงไม่ได้โดนของแต่ว่าคือเป็นลูกภาวะลูกมึงมึงเองนะแต่เขาไม่ได้อันตรายนะ ไม่ได้อันตรายไม่ได้อะไรก็เหมือนกับมึงอุ้มเด็กนานๆมึงก็ปวด กูก็ปวดเหมือนกัน แต่เขาเกาะอยู่ตลอดเนี่ยมันก็ปวดเจ็บร้าว แขนเอวเอวว่ากันไป ธรรมดาสไตล์นะ เออ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็พาเขาไปแนะนำห้องนู้นก็ได้เผื่อจะรู้ว่าจะเกิดยังไงรู้ไหม เออพากันไปให้โอ้ ค่อยๆไปนะหนูนะเออ อ่า เอางงงงงงไปเที่ยวไหนมา ไปประคองไปนะเออไปห้องนู้นต่อนะไป ไปห้องนู้นอ่ะไปดูต่อแล้วเขาจะบอกอ่ะจะโชคดีนะ ไปห้องนู้นต่อเลยนะไปดูอ่ะไปห้องนู้นอ่ะไอเคประคองไป ฮะ ธรรมดากูเรียกวิญญาณลูกมาเดี๋ยวมึงไปบอกให้ห้องนู้นต่อ <coughs> มึงห้ามหัวหัวมึงโชคดีนะ
ให้เขาไปฝากเองนะครับ
ก็เองไปปักแทนก็ได้ให้เขาไปห้องนู้นเออไปแล้วบอกลูกเขาอ่ะเออขอบคุณมาก อ่ะไปนู้นห้องนู้นต่อโอเคพาไป เออ โอเคช่วงบ่ายนะครับผมไลฟ์พักก่อน